สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 8 เดือน 11 ปี 2025 แจก wallet ฟรีค่ะ ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป คำอธิบายใต้คลิปมีบอกว่าคุณจะต้องไปรับที่ไหน คุณจะต้องแอดไลน์อะไรก็อ่านนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันแล้วมาบอกว่าไม่ได้ อ่านนิดนึงว่าพี่ลงคลิปวันที่เท่าไหร่ แล้วในคลิปประกาศวันที่เท่าไหร่นะคะ ในคลิปนี้บอกเลยว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์ ID ที่แจกมีเขียนไว้ให้แล้ว เวลาที่สามารถรับได้ในวันนี้ก็คือ 22:07 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 8 ในวันนี้คือคำว่าพายุ ใครที่ไม่เคยได้เอาใจช่วยค่ะ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป